เมื่อนักฆ่าเหลือเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงก่อนจะตาย จึงออกไล่ล่า จัดการคนที่มาทำแบบนี้กับเธอ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง KATE หนังปี 2021 นำแสดงโดยแมรี่อลิซาเบธวินสตีด มิกุมาติโน และวูดดี้แฮเรนสัน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ขณะวีพาเคทไปปฏิบัติภารกิจล่าสุด เขาก็เตือนให้เธออย่าทำงานพลาด เพราะอุตส่าห์ตามงานนี้มานาน ซึ่งเธอก็รับปาก เพราะตลอดเวลา 12 ปีที่ผ่านมา เธอไม่เคยพลาดสักครั้ง พอเขาได้ยินอย่างนั้นจึงมอบเครื่องดื่มบูมบูมรสเลมอนที่เธอชื่นชอบให้เธอ ด้านเคทเธอทำทีเป็นเข้าไปถามทาง และพอเห็นพวกนั้นเผลอ เธอก็จัดการกับพวกมันอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ขึ้นไปรอคำสั่งเพื่อยิงชายคนหนึ่งทว่าพอเธอได้รับคำสั่งแล้ว ก่อนที่เธอจะลั่นไกเธอก็เห็นว่ามีเด็กสาวอยู่ที่นั่นด้วยทำให้เธอลังเล เพราะมันผิดระเบียบการจึงสอบถามไปอีกครั้ง แต่ทางนั้นก็ยังคงยืนยันคำสั่งเดิมทำให้เธอต้องตัดสินใจยิง แล้วก็ได้เห็นว่า เมื่อพ่อของเด็กสาวหรือชายเป้าหมายตาย เด็กสาวก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก โดยชายแก่ที่อยู่ในรถอีกคันที่เหมือนจะเป็นญาติของเด็กสาว พอเห็นเหตุการณ์นั้นก็ทิ้งเด็กสาวไว้แล้วหนีไปทันทีทำให้เธอรู้สึกผิดและสงสารเด็กสาวมาก 10 เดือนต่อมา เมื่อเคทวิ่งออกกำลังกายเสร็จ พอเธอหันไปเห็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เธอก็ตัดสินใจไปบอกกับวี ว่าเธอจะเลิกทำงานนี้เพราะรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากมีชีวิตแบบคนปกติด้วย วีจึงหว่านล้อมเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไร บอกแต่เพียงว่าจะตามเก็บงานสุดท้ายให้เสร็จก่อนเท่านั้นด้านเคทเธอทำใจอยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจสวมใส่ชุดที่ซื้อมาออกไปนั่งดื่ม ซึ่งก็มีหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาจีบเธอ แม้เธอจะไม่ค่อยสนใจนัก แต่ก็ยอมไปมีอะไรอะไรด้วย และก็ได้จดจำที่อยู่ของหมอนั่นไว้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่งานสุดท้ายเข้ามาพอดี เธอจึงไล่ให้หมอนั่นกลับไป เมื่อเคทมาถึงจุดซุ่มยิง เธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แต่ก็พยายามตั้งสติ ก่อนจะพบว่าเป้าหมายก็คือชายแก่คนที่หนีเด็กสาวไปในเหตุการณ์เมื่อ10 เดือนก่อน โดยจังหวะที่เธอยิงหมอนั่น อาการของเธอก็กำเริบทำให้เธอยิงพลาด จึงถูกสั่งให้ยกเลิก แต่เธอก็ไม่ยอม จึงพยายามยิงไปอีกครั้ง แต่ก็พลาดอีก แถมเธอยังอาเจียนออกมาอีกด้วย ด้านเคทเธอพยายามจะเก็บงานให้จบ จึงไปขโมยรถคันหนึ่งเพื่อขับตามล่าพวกนั้น แต่โดยที่ขับเร็วเกินกำหนด จึงถูกตำรวจไล่ล่า ประกอบกับอาการไม่ค่อยดี สุดท้ายจึงชนเข้ากับขอบทางจนรถพลิกคว่ำขณะเคทหมดสติ เธอก็ระลึกถึงอดีตจนได้รู้ว่าวีเป็นคนให้ชีวิตใหม่กับเธอ เก็บเธอมาเลี้ยง สอนให้เธอเป็นนักฆ่า และแทบจะเป็นทุกอย่างให้กับเธอ ทั้งพ่อแม่และเพื่อนสนิท ซึ่งพอเธอฟื้นเธอก็พบว่าตัวเองมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วโดยมีหมอมาถามถึงสารกัมมันตรังสีที่เธอได้รับเธอจึงพอจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่าเธอคงถูกเจ้าหนุ่มที่มานอนกับเธอวางยาซึ่งปริมาณที่ได้รับก็จะทำให้เธอมีเวลาเหลืออีกแค่1วันเท่านั้นก่อนที่จะตายเธอจึงจับหมอเป็นตัวประกันให้จัดยากระตุ้นให้เธอเพื่อจะได้ไปลุยต่อ ด้าน KATE เธอขโมยรถแล้วก็ตรงไปยังบ้านของเจ้าหนุ่มและพอเห็นมันกำลังจะพาแฟนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะวางยาเธอได้สำเร็จเธอก็ถามชื่อคนสั่งกับมันซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนดูแลคลับแก๊งยากุซ่าของตระกูลคิจิมะครับต่อมา KATE ก็ไปหาวีแล้วก็บอกให้เขารู้ว่าเธอโดนวางยาจึงจะอยู่ได้อีกไม่นานทำให้เขาตกใจแต่ก็ไม่รู้จะช่วยเธอได้ยังไงเพราะไม่มียาแก้พิษส่วนเธอก็อยากรู้ว่าเป็นฝีมือใครจากนั้นก็ถามถึงเป้าหมายที่เธอถูกส่งให้ไปกำจัดจนได้รู้ว่าหมอนั่นเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่าของตระกูลคิจิมะโดยคนที่เธอฆ่าไปก่อนหน้านั้นเป็นน้องชายของมันมันจึงอาจให้คนมาวางยาเธอเพื่อแก้แค้นแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเพราะเธอพลาดโอกาสเดียวที่มีไปเธอจึงไปตามสืบที่คลับของแก๊งทันที ด้าน KATE เธอบุกไปที่คลับแล้วก็ถามกับคนดูแลว่ามันเป็นคนสั่งวางยาเธอหรือเปล่าซึ่งมันก็ยอมรับแต่ก็ไม่รู้เรื่องที่กบดานของคิจิมะเธอจึงยิงมันทิ้งจากนั้นก็ถามกับคนอื่นๆแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยเธอจึงฆ่าพวกมันพร้อมกับสมุนที่กรูกันเข้ามาซึ่งเธอก็ค่อยๆกำจัดพวกมันไปได้ทีละคนสองคนจนกระทั่งเหลือคนสุดท้ายหมอนั่นจึงบอกให้เธอลองไปถามกับหลานของคิจิมะหรืออานิจังดูเมื่อ KATE ไปถึงคลับเธอก็พบว่าอานิก็คือเด็กสาวที่เธอฆ่าพ่อตายไปต่อหน้าแต่โดยที่ต้องการตามหาคาจิมะให้เจอเธอจึงไปจัดการกับบอดี้การ์ดจากนั้นก็เอาตัวอานิออกมาแต่หล่อนก็แสบจึงหนีไป สุดท้ายเธอจึงต้องยิงปืนขู่จนหล่อนยอมหยุดวิ่งด้านอานิหล่อนไม่รู้ว่าคิจิมะอยู่ที่ไหนเพราะคนเดียวที่น่าจะรู้ก็คือเรนจิ KATE จึงให้หล่อนติดต่อไปหาเรนจิแล้วก็บอกให้เรนจิเอาตัวคิจิมะมาแลกกับอานิทำให้อานิหัวเราะออกมาเพราะคิจิมะเห็นแก่ตัวคงไม่ยอมแลกตัวกับหล่อนแน่ที่สำคัญคนพวกนี้ก็ไม่เคยสนใจหล่อนเลยด้วย ด้านเรนจิมันทำทีเป็นไม่อยากให้คิจิมะรู้เรื่องนี้จึงสั่งให้พวกหัวหน้าเขตไปช่วยอานิแบบเงียบๆแต่พอเห็นทุกคนออกไปแล้วมันก็บอกให้คนสนิทของมันไปเก็บอานิซะเพราะถ้าอานิตายตระกูลนี้ก็จะหมดทายาททันที ขณะเคสพาอานิมาหาซื้ออุปกรณ์เพื่อไปทำแผลเธอก็ถามหาบูมบูมรสเลมอนแต่ที่ร้านก็ไม่มีขายทำให้เธอเซ็งมากจึงพาอานิไปเข้าห้องน้ำเพราะอานิปวดฉี่ส่วนเธอก็ต้องทำแผลให้กับตัวเองแล้วพอเธอตัดผมทรงใหม่เสร็จเธอก็จับอานิไปมัดไว้กับโถฉี่ก่อนที่ตัวเองจะออกไปเจอกับแก๊งยากุซ่า ซึ่งพอได้เจอกันพวกมันก็ไม่ได้พาคิจิมะมาแถมยังจะเล่นงานเธออีกด้วยเธอจึงตอบโต้พวกมันซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อานิถุยผ้าออกจากปากได้จากนั้นก็พยายามกัดเทปที่มัดมือออกครับขณะเคสถูกคนในแก๊งไล่ล่าอานิก็หนีออกมาจากห้องน้ำจนเจอเข้ากับคนสนิทของเรนจิทว่าพวกมันก็จะฆ่าเธอทำให้เธอตกใจดีที่เคสมาช่วยเอาไว้ได้ทันด้านเคสเธอพยายามไล่อานิเพราะไม่มีประโยชน์แล้วแต่อานิก็เกาะติดเธอแจเพราะกลัวจะถูกฆ่าเหมือนพ่อและก็คิดว่าคนที่ฆ่าพ่อก็คือคิจิมะทำให้เคสรู้สึกผิดทันใดนั้นเคสก็ล้มลงเพราะยาเริ่มหมดฤทธิ์อานิจึงช่วยหยิบยาขึ้นมาให้จนได้รู้ว่าเคสกำลังจะตายและกำลังจะไปฆ่าคิจิมะหรือลุงของหล่อนหล่อนจึงอาสาจะช่วยพร้อมกับสาธยายสรรพคุณของตัวเองจนเคสต้องยอมในที่สุดก่อนทั้งคู่จะไปตามหาเบาะแสของคิจิมะต่ออานิก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาให้เคสเปลี่ยนแต่เคสก็ไม่ค่อยได้สนใจสนแต่จะหาบูมบูมรสเลมอนมากกว่าทว่าก็ไม่มีเหมือนเช่นเคย ขณะทั้งคู่นั่งพักและอานิก็บ่นไปเรื่อยเปื่อยเคสก็ถามถึงวิธีตามหาคิจิมะซึ่งก็มีทางเดียวก็คือต้องไปถามกับเรนจิและเรนจิคงอยู่กับคู่ขาแต่ที่ตึกนั่นก็มีการคุ้มกันอย่างดีเคสจึงให้อานิไปเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อที่เธอจะลอบเข้าไปในตึกนั่น ด้านคู่ขาเมื่อมันเห็นอานิมารนหาที่ตายมันก็กระยิมยิ้มย่องออกมาแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเคก็เข้ามาเอาปืนจ่อมันแล้วก็ถามหาเรนจิซึ่งมันก็ลีลาจนอานิกดรีโมทปิดม่านผิดกลายไปเปิดเพลงแทนทำให้มันได้จังหวะเข้าไปเล่นงานเคสซึ่งอานิก็พยายามจะช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้แถมยังยิงปืนพลาดไปโดนเคสเขาให้อีก ขณะเคสกำลังจะถูกฆ่าอานิก็เข้ามาช่วยทุบหัวคู่ขาจนแน่นิ่งไปทำให้อานิตกใจพอเลือดมันกระเซ็นขึ้นมาโดนหน้าหลอนเหมือนตอนที่พ่อของหลอนตายเคสจึงเข้าไปปลอบหลอนจนกระทั่งหลอนสงบสติอารมณ์ลงได้จากนั้นก็ช่วยกันไปหาว่ามีอะไรพอที่จะใช้ตามหาเลนจิได้หรือไม่ ซึ่งอานิก็พบแอปแกะรอยมือถือของคู่ขาจึงทำให้รู้ว่าเลนจิอยู่ที่ไหน ส่วนเคสก็พบกับปืนมากมายที่คู่ขาซ่อนเอาไว้ด้วยขณะรถของเรนจิขับมาอานิก็ออกไปขวางพวกมันไว้แล้วก็ทำมือเป็นปืนเล็งใส่พวกมันทำให้พวกมันงุนงงก่อนจะพบว่ามีกระสุนพุ่งเข้ามาฆ่าพวกมันได้จริงๆนั่นเป็นเพราะคนที่ยิงเป็นเคสนั่นเองเมื่อเคสเก็บพวกลูกสมุนได้หมดแล้วเธอก็เข้าไปถามหาตัวของคิจิมะกับเรนจิแต่มันก็ไม่รู้แถมยังต่อว่าอานิที่มาทำแบบนี้กับคนในครอบครัวทำให้อานิโมโหเพราะถ้าเป็นคนในครอบครัวก็คงไม่ตามมาฆ่าหลอนแล้วก็จะยิงมันทิ้งมันจึงขอร้องพวกเธอพอไม่รู้จริงๆแต่เคยได้ยินคิจิมะพูดว่าเวลาที่มีปัญหาจะกลับไปอยู่ท่ามกลางครอบครัว พออานิได้ยินก็รู้ว่าเป็นที่ไหนเคจึงเอาปืนตบหัวของมันจนสลบก่อนจะเดินตามอานิไป ด้าน KATE ที่ตอนนี้อยู่ในสภาพสะบักสะบอม เธอได้โทรไปกล่าวลาวี พร้อมกับบอกให้เขารู้ว่า เธอเจอตัวของคิจิมะแล้ว และกำลังจะตามไปเก็บงานให้เสร็จทำให้เขาเครียดมาก จึงจะตามไปรับเธอ ขณะอานิพา KATE นั่งแท็กซี่ไปหาคิจิมะหล่อนก็เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ KATE ฟัง ว่าครอบครัวไม่เคยสนใจหล่อนเลย เพราะหล่อนเป็นลูกครึ่ง เนื่องจากมีแม่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งหล่อนก็ไม่เคยเห็นแม่ จึงคิดว่าน่าจะตัวสูงและสวยเหมือนกับ KATE แต่ KATE ก็เหนื่อยจนผล็อยหลับไป แล้วก็มาซบเข้าที่ไหล่ของหล่อนทำให้หล่อนรู้สึกดี จึงถ่ายรูปคู่กับ KATE เก็บไว้ เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงบ้านของตระกูลคิจิมะ KATE ก็ไล่ให้อานิกลับไป เพราะเธอจะเข้าไปจบเรื่องนี้ตัวคนเดียว เนื่องจากอานิยังเด็ก จึงควรไปใช้ชีวิตแบบเด็ก อย่ากลายเป็นแบบเธอที่ไม่เคยมีโอกาสนั้น ด้าน KATE แม้สภาพจะย่ำแย่และใกล้ตายเต็มทน แต่เธอก็ยังฝืนสังขารฉีดยากระตุ้นให้ตัวเอง เพื่อที่จะเข้าไปจัดการกับคิจิมะซึ่งคิจิมะก็รู้ว่าเธอมา และก็ไม่คิดจะสู้ด้วย พร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง จนได้รู้ว่าเรนจิเป็นคนสั่งฆ่าน้องชายของเขา แล้วก็ร่วมมือกับวีเพื่อยึดของแก๊ง ส่วนที่วางยาเธอก็คงเพื่อปิดปากทำให้เธอเสียใจมากที่ถูกวีหักหลัง ส่วนคิจิมะเองก็เสียใจเช่นกัน ที่สนใจแต่เรื่องแก๊งและทอดทิ้งอานี้ แต่เพิ่งมาคิดได้เอาตอนนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่วีมาถึง แล้วก็เข้าไปคุยกับอานี้ โดยบอกว่าเป็นเพื่อนกับ KATE และ KATE ทำอะไรลงไปกับครอบครัวของหล่อน ขณะ KATE เอาปืนจ่อหัวของคิจิมะอานี้ที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ก็ได้ยินเสียงปืนดังออกมาหนึ่งนัดทำให้หล่อนเสียใจมาก และยิ่งเห็นคนที่เดินออกมาเป็น KATE หล่อนก็โกรธจัดที่ถูกหลอกจนสูญเสียทุกคนในครอบครัว KATE จึงพยายามจะอธิบาย แต่หล่อนก็ไม่ฟัง และก็ยิงเธอทันที เมื่ออานี้เห็น KATE ถูกยิงจนล้มลง หล่อนก็ทั้งตกใจและก็เสียใจมาก แต่พอได้สติ หล่อนก็วิ่งไปขึ้นรถที่วีจอดรอ วีจึงจะพาหล่อนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สติของ KATE ก็ค่อยเลือนลาง และก็นึกถึงอดีตที่พ่อแม่ของเธอถูกฆ่าตาย โดยมีวีเข้ามาบอกว่าจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้เธอถูกฝึกให้กลายมาเป็นนักฆ่า ซึ่งพอเธอได้เจอและใช้เวลาร่วมกับอานิ เธอก็มีความสุขเล็กๆ จึงไม่อยากให้อานิตกไปอยู่ในสภาพเดียวกับเธอ จึงนึกถึงคำสอนของวีที่บอกว่า อย่าให้ความเจ็บปวดมาครอบงำ แต่ใช้เป็นแรงเสริมให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ทำให้เธอหายใจเฮือกใหญ่ขึ้นมาได้อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่คิจิมะเดินออกมาจากบ้าน เพื่อเอายากระตุ้นที่เธอทำตกไว้เมื่อคืน เธอจึงใช้มัน จากนั้นก็เดินออกไปด้วยกันครับ ด้านวีมันพาอานิมาด้วยตอนที่มาคุยกับเลนจิทำให้รู้ว่ามันยังไม่ได้ตั้งใจจะเก็บ KATE แต่กำลังรอให้เธอเปลี่ยนใจกลับมาทำงานทว่าเลนจิก็ลงมือไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาโกรธกัน เพราะผลประโยชน์รออยู่ ส่วน KATE เธอนั่งรถไปกับคิจิมะเพื่อไปช่วยอานิและพอเขาหยิบบูมบูมรสเลมอนขึ้นมา เธอก็จ้องเขม็งจนเขาต้องชะงักไป และยกมันให้เธอแทน เธอจึงดื่มมันอย่างมีความสุขทันที ต่อมาเคกับคิจิมะก็พาแก๊งยากุซ่าบุกไปช่วยอานิซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดและเคก็เกือบพลาดท่าดีที่คิจิมะมาช่วยเอาไว้ได้ทันจากนั้นก็แยกย้ายกันไปหาอานิครับ ส่วนวีมันแยกกับเรนจิเพื่อให้เขาไปจัดการกับคิจิมะส่วนตัวเองจะได้ไปจัดการกับเคทซึ่งทันทีที่แยกกันเรนจิก็ถูกพวกของคิจิมะเจอตัวทำให้ลูกสมุนถูกยิงตายเหลือแค่เรนจิคนเดียวเท่านั้นคิจิมะเลยเสนอให้สู้กันตัวต่อตัวทำให้มันได้ใจเพราะคิจิมะแก่แล้วแต่พอได้ประดาบกันเรนจิก็ถูกฟันจนหัวขาดกระเด็นไป ขณะวีจับอานี้ไว้เป็นตัวประกันอยู่ที่ด้านในห้องเคก็ต่อสู้กับพวกลูกสมุนและจัดการกับพวกมันได้จนหมดจากนั้นก็เข้าไปหาวีเพื่อทวงอานิคืนพร้อมกับขอโทษอานิสำหรับทุกอย่างที่ทำลงไป ทันใดนั้นคิจิมะก็พาพวกตามมาทำให้วีโมโหที่เธอเกิดมารู้สึกผิดชอบชั่วดีเอาเวลานี้ทั้งที่มันทำเพื่อเธอแล้วก็รักเธอแต่นั่นก็ไม่จริงเลยเพราะมันรักแต่ตัวเองต่างหากและเธอก็ไม่เคยมีชีวิตเป็นของตัวเองเลยจนกระทั่งตอนนี้เมื่อมันเห็นเธอไม่เชื่อมันอีกต่อไปและกำลังสั่นเกรงมันก็อาศัยจังหวะนั้นยิงเธอแต่เธอก็ยิงสวนซึ่งก็โดนท้องของมันเขาเต็มเปาตามที่มันเคยสอนไว้ว่าจะใช้การยิงท้องเมื่อเป็นความแค้นส่วนตัวเพื่อจะให้อีกฝ่ายตายอย่างทรมานโดยหลังจากที่มันชมวิธีการยิงของเธอแล้วมันก็เสียชีวิตลง ส่วนอานิก็รีบเข้าไปดูเคสที่กำลังหายใจโรยรินพร้อมกับยกโทษให้เธอก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเคสที่ถูกวีเก็บมาเลี้ยงให้กลายเป็นนักฆ่าแล้วก็หลอกให้เธอไปฆ่าพ่อของอานิอีกทั้งยังร่วมมือกับเรนจิเพื่อยึดครองแก๊งของคิจิมะอีกด้วย ซึ่งเรนจิก็เป็นคนวางยาเธอเพราะเธอจะวางมือแม้วีจะไม่ค่อยพอใจแต่เพื่อผลประโยชน์ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรและพอเธอรู้ทุกอย่างและเห็นว่าอานิถูกวีหลอกใช้เพื่อไปแทนที่เธอเธอก็ตามไปช่วยอานิแล้วก็เก็บทุกคนก่อนที่จะเสียชีวิตลงภายใต้อ้อมกอดของอานิคนที่เธอได้รู้จักตัวตนจริงๆเป็นคนแรกและคนสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง KATE ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ